ถ้าตรงนี้ เรื่องที่จะกราบเรียนต่อไปนี้เป็นเรื่องที่นักกฎหมายส่งไลน์มาด่า มาว่าผมเยอะแยะหมดเลยแล้วก็บอกไปถึงเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพด้วยว่า ทำไม ไม่ดำเนินการตามกฎหมาย ที่มีอยู่คืออุทธรณ์คำสั่งหรือไม่ก็ฟ้องศาลปกครองตามที่ได้กราบเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เมื่อมีคำถามซ้อนขึ้นมาก็จะตอบเพิ่มขึ้นไปขยายความอีกนิดหน่อยว่าการที่จะอุทธรณ์คำสั่งหรือการที่จะฟ้องศาลปกครองนั้น มันมีกรณีอยู่ว่า จะต้องได้รับคำสั่งแล้วไล่ออกจากราชการไปซะก่อนเมื่อโดนไล่ออกจากราชการแล้วเราไม่พอใจในคำสั่งนั้นเราก็เอาความไม่พอใจของเราอันนั้นแหละมาฟ้องศาลปกครองว่าผมไม่ได้รับความยุติธรรมนะ ทีนี้ไอ้คำว่าศาลปกครองกับอุทธรณ์คำสั่งเนี่ยมันคนละเรื่องกัน อุทธรณ์คำสั่งนั้นหมายความว่าต้นสังกัดเราพอไล่เราออกเสร็จเราก็ส่งเรื่องไปให้ต้นสังกัดว่าท่านไล่ผมเนี่ยแหมมันไม่ถูกต้องนะผมขออุทธรณ์คำสั่งว่าผมไม่ได้มีความผิดตามกล่าวหาอันนี้เขาเรียกว่าอุทธรณ์คำสั่ง แต่ถ้าฟ้องศาลปกครองนั่นหมายความว่าไม่พอใจในคำสั่งไล่ออกเราก็เอาคำสั่งนั้นมารวบรวมแล้วก็ไปฟ้องศาลปกครองอธิบายความ ศาลปกครองเนี่ยเป็นองค์กรอิสระตั้งขึ้นมาได้ไม่กี่ปี ศาลปกครองเวลาพิพากษาหรือว่าเวลา สืบคดีเนี่ย ท่านจะไม่ค่อยนั่งอยู่บนบัลลังก์ท่านจะมานั่งโต๊ะยาวๆกลมๆอย่างนี้แล้วก็ฝ่ายถูกร้องถ้าเป็นศาลอาญาทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าจำเลยแล้วถ้าเป็นฝ่ายผู้ถูกร้อง เป็นฝ่ายผู้ร้องเขาจะเรียกว่าเป็นโจทก์เป็นจำเลยแหละแต่ของถ้าศาลปกครองจะใช้คำว่าผู้ร้องกับผู้ถูกร้อง พี่น้องที่เคารพครับศาลปกครองก็ ท่านมีน้ำใจมากระเบียบคร่าวๆเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลส่งไปรษณีย์ก็ได้อะไรก็ได้ไม่ต้องใช้ทนายก็ได้อันนี้คือศาลปกครอง แต่มีข้อกังวลอยู่ว่ากว่าจะพิจารณาตัดสินได้พิพากษาได้ใช้เวลานานมาก นานทีนี้สมมุติว่าท่าน56คนของครูเราที่จะถูกประหารชีวิตเนี่ย เอาละผมพร้อมที่จะต่อสู้ที่ศาลปกครองนั่นหมายความว่าท่านต้องโดนคำสั่งไล่ออกซะก่อนไล่ออกไปเป็นคนธรรมดาซะก่อนแล้วก็มาสู้กันใหม่ ท่านแน่ใจได้อย่างไรล่ะครับว่า ท่านจะมีอายุอยู่ยืนยาวไปจนถึงวันที่ได้รับชัยชนะนั้น และวิธีการทำของปู่เนี่ยดูคล้ายๆกับว่ามันท้าทายนักกฎหมายมากทำไมไม่ทำตามระเบียบกฎระเบียบต่างๆด้วยความเคารพเพื่อนของปู่เนี่ย เป็นผู้เคยเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา ด้วยซ้ำ ท่านก็แสดงความคิดเห็นท่านก็บอกว่านี่ ฉันขอแสดงความคิดเห็นในส่วนตัวของฉันนะว่า เธอทำไมไม่ทำตามกฎหมายอย่างนี้ ดำเนินการอย่าง ให้มันถูกต้องพอไล่ออกแล้วไม่พอใจก็มาอุทธรณ์คำสั่งหรือไม่ก็ฟ้องศาลปกครองอย่างนี้จะไม่ดีกว่าหรือ ปู่ก็บอกนั่นเรื่องของมึงอ่ะ ก็ตอบมาเรื่องของมึง แล้วทำไมจะต้องมาเหนื่อยยากมาลำบนนั่งเขียนบทความเอกสารต่างๆที่เขียนไปตอบโต้ปปช.หรือ ไปที่สำนักนายก ปู่เป็นคนเขียนเองทั้งหมด แล้วก็บอกในเอกสารนั้นว่า ประโยคท้ายๆว่าข้าพเจ้าดร.ปิยพัฒน์เดชจันยาผู้มีสติปัญญาน้อยขอรับผิดชอบเอกสารของข้าพเจ้าทุกตัวที่ด้วยทุกตัวอักษรที่ปรากฏอยู่ในบันทึกฉบับนี้ และในฐานะเป็นปวงชนชาวไทยข้าพเจ้าขออาศัยอำนาจรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในการเคลื่อนไหวเขียนจริงๆนะถามดร.พิสิทธิ์ดูก็ได้จริงไหมครับ เขียนจริงๆรับผิดชอบเองหมด แน่จริงว่ามา แน่จริงก็ว่ามาพร้อมที่จะเผชิญหน้าอยู่แล้ว เราก็ได้รับเกียรติตรงนั้นเอกสารก็ไม่ได้รับการทิ้งขว้าง จนกระทั่งล่าสุดท่านพิสิทธิ์เมตตาเอาไปให้สวท.เป็นข้อมูลใหม่ท่านก็บอกว่า ผมรอข้อมูลใหม่ของท่านมาเหมือนใจจะขาดแล้วเป็นคำพูดของท่านอำพรพินาสาใช่ไหมครับ นั่นแสดงหมายความว่าเรามีความเข้มแข็งเรามีความคมในเรื่องของตัวหนังสือและเรามีบุคลากรที่เด็ดขาดในการนำเสนออย่างท่านพิสิทธิ์นี่อย่างปู่ก็จะอยู่ท้ายๆหน่อย และเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจึงมีวันนี้ พี่น้องที่เคารพครับ การฟ้องศาลปกครองคำถามที่ท่านเมตตาถามมานั้น นี่คือไม่ฟ้องศาลปกครองยังไม่ฟ้องและ ไม่อุทธรณ์คำสั่ง รอไม่ได้ครับอย่ารอนะครับอย่ารอบอกถึงพี่น้องจังหวัด อุบลที่เจอตะกี้ท่านอย่าใจเย็นเชียวปปช.นั้นเหมือนกับนินจาไปไม่ทันรู้ตัวแล้วก็กลับไม่บอกให้เรารู้ไปบอกไปขอข้อมูลตรงนั้นเอาเซ็นเซ็นเซ็นหน่อยเซ็นเซ็นเซ็นหน่อยเซ็นเสร็จเดี๋ยวออกมาชี้มูลเลยแล้วไม่ได้ตอบคำถามอะไรสักอย่างไม่ได้เขียนข้อไม่ได้เขียนคำไม่ได้เขียนคำโต้แย้งอะไรเลยเนี่ยถามท่านสมภูมิอินทรผลเนี่ยนั่งอยู่ขวามือปู่เนี่ยแล้วก็บุตรสาวสวยๆเนี่ยชื่อน้องเอ็มอ่ะผอ.สมภูมิเนี่ยเกษียณมาไม่รู้กี่ปี เขาให้เซ็นก็เซ็นหมดเซ็นหมด แล้วคนที่ พอให้เซ็นหมดก็มาใจไม่ดีว่าเซ็นแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไปปู่ก็บอกไม่เป็นไรหรอกเซ็นแล้วก็แล้วไปไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกก็ใจเย็นๆเขาก็บอกไม่ยอม ไม่ยอมก็ต้องมาคุยกันใหม่เราก็เลยทำตอบโต้ไปใช่ไหมสมภูมิใช่ไหม ทั้งหมดเลยครูเขต3เนี่ยมันเสียดายว่ามาน้อยมากเนี่ยต้องไปทวงบุญคุณกันหน่อยแล้วแหละก็รู้สึกว่า พี่น้องเขต3จะปลอดภัยทั้ง e-classroom e-library แล้วก็สนามฟุตซอล เขาเดือดร้อนมากยังไม่ทันชี้มูลเขารีบมาเราก็ตอบโต้ทะเลาะกับปปช.อีลงชงชางไปหมดปปช.ก็คงจะรำคาญแล้วไอ้พวกนี้ นะเล่าให้ฟังตลกผอ.สมภูมิปฐมเนี่ยได้เซ็นปปช.ให้เซ็นอะไรเซ็นหมด ก็มาหาปู่ปู่ก็ อธิบายความให้ฟังว่าคนที่เซ็นไปแล้วไม่เป็นไรไอ้คนที่ยังไม่เซ็นก็อย่าไปเซ็น เอาละปู่ครับถ้าไม่เซ็นแล้วจะให้ผมทำยังไงนี่เธอทำอย่างนี้ที่เขาถามเขามาบอกว่าไง เขานี่ผอ.จิมมี่ไม่ได้อยู่คนนี้เป็นคนประสบจิมมี่ทองพิมพ์ผอ.ทรัพย์ใหญ่ บอกว่าอาจารย์ครับผมก็พาเด็กนักเรียนเข้าแถวร้องเพลงชาตินี่แหละอยู่ๆรถมาจอดเอียดก็เดินสายอาดเข้ามาถึงว่าผมขอพบกับผอ.จิมมี่ดร.จิมมี่เขาก็นักเลงก็บอกผมนี่แหละคือผอ.ยังหล่อนี่ปปช.ก็บอกยังหล่อนี่ผอ.เอาง่ายๆผอ.ไปถ่ายบัตรประจำตัวข้าราชการมาให้ผม คุณเจอข้อหากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ เอ๊ะผมไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง พอเถียงกันไปเถียงกันมาปปช.ก็ยื่นคำขาดว่าฟังนะผอ.ถ้าผมจะเอาความผิดครูทุกคนในการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่กรณีสนามฟุตซอลเนี่ย คุกไม่พอใส่หมายความว่าคุกเนี่ยจะไม่พอใส่ถ้าเอาผิดครูทุกคนก็เลยจะมาเอาผิดเฉพาะผอ.เอ๊ะก็มาเล่าให้ปู่ฟังปู่ก็บอกอ้าวพูดแมวๆอย่างนี้ได้ยังไงมันจะไปตั้งธงว่าจะเอาผิดคนนู้นคนนี้ได้ยังไงก็เขาไม่ผิดเนี่ยเกิดเขาไม่ทันย้ายมาคุณจะไปเอาผิดก็ได้ยังไงเฮ้ยอย่างนี้ต้องสู้ผอ.บอกมาเลยปู่ให้ผมทำอะไรผมทำหมดเอาอย่างนี้ ไปแจ้งความที่โรงพักเขาก็ไปแจ้งความใช่ไหมฮะนี่ครูชัยภูมินี่เจอไปแจ้งความยาวเหยียดเลยบอกว่ามีคนแอบอ้างว่าเป็นปปช.มาสั่งให้